โย่ สวัสดีวัยรุ่น วันนี้พามาพบกับเจ้านิสสัน TEANA 2.0 XL ปี 2012 หล่อๆดุๆกันไปเลยครับผมมาชมกันนะครับ มา นี่ครับลงแม็กให้เรียบร้อย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับผมจอดซะเป็นส่วนใหญ่แต่งหล่อๆ เอาไว้จอดโชว์ที่บ้าน หล่อดุดันนะครับคันนี้ไม่เคยชน 100% นะครับผม เอาช่างมาเช็คได้เลย เรารับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ 100% ด้านหลังกว้างๆเลยครับผมห้องเครื่องนี่ใหม่กริบ เงาแวบเลยครับผม ภายในนี้ขาวสะอาด สวยจัดๆบอกได้เลยคันนี้ เบาะไฟฟ้าครบคันครับผม หล่อมากๆหนึบมากๆแผงประตูยังขาวจั๊วะเลยครับผมเป็นไงครับ ห้องโดยสารด้านหลังนี่นั่งสบาย คนตัวสูงๆนี่นั่งสบายเลยครับ ไม่ต้องห่วง นุ่มมากรถคันนี้รถผู้บริหารอย่างหรูเลยครับ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ วิ่งแค่ 59,000 กิโล ไมล์แท้นะครับ รับประกัน ใครสนใจห้ามพลาดนะครับ ราคาเบาๆครับผม 219,000 บาทเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ